คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคันนี้แต่บอกเลยว่าเรื่องความสามารถก็ไม่แพ้ซุปเปอร์คาร์รุ่นพี่คันอื่นหรือแม้กระทั่ง อาร์ สามสิบสี่ ก็ไม่แพ้นะครับ อาจจะเรื่องความสวยความฮิตของ body แล้วแต่ความชอบละกันสำหรับคันนี้นะครับเราจะเลิกครับทุกทุกทุกคันเลยแสนหนึ่งปิดทีละห้าหมื่นนะครับ เอาละครับพร้อมนะครับผมไม่มีเสียงละ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
แสนห้าครับ
เจวินแสนห้าครับ
เจวินแสนห้าครับ
ร้อยคีนสองแสนห้าครับ
วาคีนสองแสนห้าครับ
มันจะเป็นต้องวิ่งไปวิ่งมา
อ่าละครับเป็นไงครับเริ่มก่อยเริ่มแบบเริ่มล้าเริ่มหมดตังค์กันแล้วใช่ไหมครับสองแสนห้าวาคินครับ
แม่เวียนแล้ว
เจนิตี้สามแสนครับ
เจนิตี้สามแสนครับ
เอ้า เขาหน้ามืดอ่ะ
เจนิตี้สามแสนครับผม มีใครไหมครับแหมแต่ละคนเริ่มตึงเครียดนะครับแบบจะเก็บไว้คันอื่นกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจโอเควอลตี้สามแสนครั้งที่หนึ่งครับ วอลตี้สามแสนครั้งที่
แม็กกี้สามแสนห้าครับ
อะไรครับมีมีใครขัดมีใครใครบอกครับใครบอก
ไม่
มีคนบอกสามแสนห้าครับ
แม็กกี้
ชื่อชื่ออะไรครับขอขอ
แม็กกี้สามแสนห้าครับแม็กกี้
แม็กขอโทษครับแม็กกี้สามแสนห้าครับครั้งที่หนึ่งครับ
ทีนิตี้สี่แสนครับ
แม็กกี้สามแสนห้าครั้งที่หนึ่งครับมีไหมครับ
เซ
เซนตี้บอกสี่แสน
ทินิตี้สี่แสนครับ
โอ้โหนี่น่าจะชอบนะแฟนพันธุ์แท้นิสสันนะสามห้าศูนย์แสนนะครับอ่าชื่ออะไรนะครับเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรครับสี่แสน
ทินิตี้ครับ
ทินิตี้ครับ
ทินิตี้ครับทินิตี้
เซนตี้สี่แสนครับครั้งที่หนึ่งครับ
แม็กกี้สี่แสนห้าครับ
เซนตี้สี่แสนครั้งที่หนึ่งครับ
แม็กกี้ครับแม็กกี้สี่แสนห้าครับ
ในขอบคุณมากครับในไนกี้สี่แสนห้าช่วยช่วยกันฟังด้วยครับพอดีมันอันนี้ไนกี้สี่แสนห้าครั้งที่หนึ่งครับ
ทินิตี้ห้าแสนครับ
ไนกี้สี่
ทินิตี้ห้าแสน
ครับ
เซนตี้ห้าแสนครั้งที่หนึ่งครับ เซนตี้ ห้าแสนครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ถ้าไปทำงานดำมันน่าจะคุ้มนะพวกนี้
เซนตี้ครับห้าแสน
แรงแรงแรง
ครั้งที่ สามครับผมจบประมูลครับเป้ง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 เก็บเลยครับน้องสาว
น่าจะพอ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 รถ
แล้วแหละ
พอพอรถตำรวจแหละ
น้องสาวครับเก็บเลยครับน้องสาว โอเค
ว่า ไม่รู้อะ
ทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาต สงวนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับ ซูปราซูปราคันนี้เราเราเราไม่ใช้ครับเราไม่ใช้พอดีว่ามีทางเบื้องบนแจ้งมาว่ายัง ยังจัดภายในไม่เสร็จนะครับขออนุญาตอ่าขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับใครที่รอซูปราต้องขอโทษนะครับไว้ไว้เดือนหน้านะครับสำหรับซูปราเจ็ดแรกนะครับเดี๋ยวขอขออนุญาตแก้กันนะครับ
มาแล้วสามสี่
มาแล้วทุกคนนะครับและการได้รถ
สามสี่มาแล้ว
ราคาไปนะครับ
ใช่ใบเหลือง
โอเคครับ
สามสองหรือสามสี่ปะ
ตาย
อันนี้
สกายไลน์
ใจเย็นครับใจเย็นครับน้องสาวครับใจเย็นครับ
ขอโทษค่ะ
ป้าเออ
พอดีเครื่องมัน
ป้าจะสิงชบาไม่ได้
รถเลย
คันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ เป็นรถ
อ้าวไอ้ป้า ไอ้ป้าทำแบบนี้ได้ไง
ใจเย็นอ่ะไม่เป็นไรครับได้ได้อยู่ครับได้อยู่ อันนี้อันนี้เป็นมุกครับการแสดงครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้สามสองหรือสามสี่
คันนี้นะครับเป็นรถในหนังค่ายดังอย่าง Fast and Serious นะครับใช่ป่ะ
ได้ยินแล้ว
ซีเรียลนะครับ
ป้าได้ยินใช่ปะ
นั่นมัน มีนมนี่จับเลยนะครับ
ฮัลโหล
โอเค
ป้าได้ยิน
คันนี้บอกเลยทุกคนก็น่าจะรู้เป็นรถของ Paul Walker นะครับอ่าในหนัง Fast นะครับหนังค่ายดังยักษ์ใหญ่ อย่างเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องที่เป็นรถนะครับ โดยคันนี้นะครับเป็นรถรายวันไอ้รถรายเดือนเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยรายเดือนว่า
รถรายเดิมรถรายเดิมรถรายเดือนอ่าเหมือนเดิมโทษโทษครับพอดีว่าพิธีกรก็เหนื่อยเป็นนะครับ โอเคเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ภายในแต่งเต็มนะครับ แล้วก็มีโครงเหล็กให้ด้วย เวลาแบบตกที่สูงอะไรอย่างเงี้ยโหเอาจริงๆ คันนี้แรงมาก แต่ก็ยังวิ่งอยู่ สองร้อยหกสิบ อยู่นะ แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นรถที่สมดุลดีครับ เกาะถนนยึดติด อ่า เป็นรถที่แบบทรงทุกคนทรงไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ น่าจะแบบความชอบส่วนตัวแล้วตอนนี้
เหลือสองคันละ
เป็นรถที่ทุกคนก็ใฝ่ฝันนะครับอ่าโอเคครับ ทุกคนขอโทษที่แพร่มเยอะนะครับ พอดีแบบรักเลยครับคันนี้อยากจะออกไปประมูลด้วยตัวเองเลย
ได้ได้ได้ไปต้องมี
เริ่ม
story แล้วแหละคันนี้
อยู่ข้างบนดีแล้วครับ อยู่ข้างบนดีแล้ว
โอเคครับ คันนี้ขอเริ่มที่อ่าแสนหนึ่งนะครับ ปิดห้าหมื่นเนาะเอาแบบจะได้ยาวๆเรื่อยๆ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับ ใครที่บิดไปแล้วผมไม่ได้ยินก็ช่วยๆบอกผมหน่อยละกันเนาะครับ เริ่มนะครับสามสองหนึ่ง
อูเปอร์สองแสน
ครับ
อูเปอร์สามแสนครับ
เออใจเย็นครับใจเย็นครับ บิดบิดทีละห้าหมื่น
เขาบอก ผมอะเขาบอก
สองสองแสนครับสองแสน
วาคินแสนห้า
ป้องแสนหนึ่งครับ
อ่าใจเย็นวาคินวาคินแสนห้าครับ
ป้องสองแสนครับ
อ่ะป้องสองแสนครับอ่ะป้องสองแสน
บิลลี่สองแสนห้าครับ
บิลลี่สองแสนห้าครับโอ้โหนี่
สามแสน
สามแสนครับร้อยคินสามแสนห้าครับ
ไว้คิดสามแสนห้าบาสบาสให้สี่แสนครับใจเย็นนะครับ นี่มันลดรายเดือนนะครับ ไม่ใช่ถาวรนะครับ
บิลลี่สี่แสนห้าครับ
รายเดือนเนี่ยสี่แสนกันได้หรอ
ใจเย็นนะครับ
ร้อยห้าแสนห้าครับ
อ่ะใครใครห้าแสนห้าครับ
บาทหกแสนแล้วครับ
บาทหกแสนบาทหกแสนครับขอโทษครับ
แสนห้าครับ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
บาทเจ็ดแสน
บาทเจ็ดแสนครับ ครับบาทใจเย็นครับโอ้โหนี่
นั่นแหละ
จะถาวรอยู่เลยครับมูลค่าของมันนะฮะใจเย็นครับซื้อรถถาวรได้คันหนึ่งนะครับบาทเจ็ดแสนคันที่หนึ่งครับ มีไหมครับ บาทเจ็ดแสนคันที่หนึ่งครับผม
ต้องสู้ต่อ พี่น้อง ต้องสู้ต่อ
ต้องสู้ต่อ
บาทเจ็ดแสนครั้งที่สองครับโอ้โห
ที เอ็น ที เจ็ดแสนห้า
แสนว่ะ
หมดไหมครับ มีใครให้ได้มากกว่านี้ไหมครับ
ที เอ็น ทีบอกเจ็ดแสนห้า
แปดแสนครับ
ใครใครแปดแสนนะครับขออนุญาตอีกทีฮะยกมือด้วยครับ
แปดแสนห้าครับ
บาสแปดแสนห้าครับสำหรับสายงานดำคุณบาสเขาบอกผมจะพลาดไม่ได้เลยนี่อ่าใครใครเก้าแสนครับ
เก้าแสนห้าครับ
บาสเก้าแสนห้าครับ ผมว่าคันนี้เขาเอาแน่นอนครับบาสนะฮะ
เออเอาทำทำหนึ่งล้านครับ
โอ้โห
ล้านห้าหมื่นครับ
ล้านห้าหมื่นแล้วนะครับคุณบาสใจเย็นครับล้านห้าหมื่นครั้งที่หนึ่งครับ
ล้านหนึ่งแสน
มันแรงเหรอเนี่ย
ล้านห้า
ล้านหนึ่งแสนครับ
ห้าหมื่นครับ
จัดเลยแหละ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับ
รีบไปจัด
ครั้งที่หนึ่งครับคุณบาส
ไม่
บาสวอลเกอร์
โอ้ยเขามีของ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครั้งที่สองครับ
เข้าไปใน
เอาแล้วครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นมีใครให้ได้มากกว่านี้ไหมครับครั้งที่
ครับรายเดือน
สำหรับคันนี้ครับ
ล้านนะล้านห้า
หนึ่งล้าน
ล้านสองแสนห้าครับ
เอาล้านสองแสน
โอเคผมผมไม่เกี่ยวแล้วนะฮะอันนี้
โคตรแพง
อยู่ที่ความชอบนะครับล้านสองแสนห้าชอบใจถูกใจ
ล้านอ่ะ
อ่าใครใครใครล้านสามแสนนะครับขออีกรอบ
เยอะอะ
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ล้านสามแสนพี่
ล้านสามแสนห้าครับ
อ่าบาร์ล้านสามแสนห้าครับ
เชี่ยโคตรเกิน
สี่ครับ
คุ้ม
ล้านสี่แสนห้า
แต่แต่แต่เขา
ล้านสี่แสนห้าครับครั้งที่หนึ่งครับ
พี่ไม่ไหวว่ะ
ได้ได้
ราคาขนาดนี้ผมว่าต้องเป็นรถถาวรแล้วแหละ
ขนต้องขนปูนทุกวันเลยแหละ
ล้านสี่แสนห้าครั้งที่สอง
คุ้มเนี่ย
สามสักทีเถอะ
คุณบาสนะครับ กับการประมูลรถ อาร์ สามสิบสี่ ล้านสี่แสนห้าครั้งที่บาสครับล้านสี่แสนห้าครั้งที่มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับล้านสี่แสนห้าครั้งที่สามครับ
ไม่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 
เป่งเป่ง
สุดไปเลยพี่
โอ้สุดอะ
เป่งเป่งเป่ง
แค่สามสิบวันนะเว้ย
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับสุดยอดเลย
ไปแล้วบ้าไปแล้ว
ครับ เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
อันนี้รถเช่าจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดือนหน้าก็
นี่มัน
ต่อไงเดี๋ยวบาส
เอ่อฟอลลี่ฟอลลี่มัน
คุ้ม
ฟอลลี่มันเท่าไหร่
สำหรับพี่ว่าคุ้ม
เออฟอร์รารี่
ไปแล้วพี่ไปไปวันละร้อยถุงอะ
แต่ว่าถ้าทำงานดำแล้วมัน
วันละสองร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มีคนช่วย
แต่ว่าได้
หรอ
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้
อ่ะอ่ะ
รอดูก่อน
คุณช่วยมาดำเนินพิธีกรหน่อยครับไม่ไหวแล้ว
เอ้ย ไมค์กูพูดไม่ได้ ไมค์กูพูดไม่ได้ ไมค์
กูได้ได้ยินได้ยินลำคอ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินได้ยิน
โอ้ยกูจะประมูลเองกูจะมาประมูลเอง
โอ้
ไม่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 ได้เอาแลมโบ
ถาวรยังมีอีกปะเนี่ย
เอาอีโว
ไอ้แจ็คแจ็คเฟอร์เฟอร์รี่ โอ ซี ป่ะเนี่ยหรือว่าไง
โอ ซี ครับเฟอร์รารี่ครับ ตอนนี้มาถึงรถ โอ ซี แล้วนะครับ
เอาเว้ยเอาเว้ย
โอ ซี ถาวรครับ โอ ซี ป่ะ
ถาวรครับ
นี่เราโคตรเดือด
ครับ
เดือดเกิน
เออย้ำย้ำครับ โอ ซี ไม่ถาวรนะครับขับขับเล่นๆนะครับ
เปิดสองพันครับ
ใจเย็นครับใจลงลงลงได้ครับลงได้ครับ
มันข้างล่างไม่ได้ยินผมเลยครับผมเพิ่งขึ้นมาบนถึงจะได้ยินผมอ่ะ
ครับ
คุณแจ็คได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
พี่เมฆพี่เมฆมายืนข้างผมก็ได้ได้ยินเหมือนกัน
ใจเย็นเด้อในรถเช่าเด้อ
โอเค เดี๋ยวยืนได้แหละดาวดาวเวทีเลย
ครับเรามาถึง โอ ซี แล้วนะครับ โอ ซี ครับผม
สองพันครับ
ใจเย็นครับยังยังยังครับขออนุญาตบรรยายสรรพคุณครับ
รี บจัดเลยนะเราอะ
สำหรับคันนี้นะครับโหบอกเลยทุกคนก็รู้นะครับว่าใน โอ ซี นี่มูลค่าของมันนี่ราคาหลัก สองร้อย ล้านนะครับ ตอนนี้ value ของมันก็เพิ่มไปสูงมากนะครับสำหรับลาเฟอร์รารี่โดยคันนี้นะครับเราได้ทำการแต่งเป็นอ่า G Sport นะครับเอ้ยไม่ใช่ E Sport อะไรวะมันมันรถแข่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ E Sport
กูว่าราคาเหยียบหมื่นกูไม่เอาดีกว่ากูไปดีกว่า
ใช่ไหม ใจเย็นครับโอ้โหอันนี้มันรถรายเดือนไม่ถึงหมื่นหรอครับ
แน่นอน
มันไม่ใช่ถาวรครับ
เปิดสองพันแล้วอ่ะ
โดย คันนี้นะครับ เออโหมดสปอร์ตครับเออนั่นแหละครับ โดยคันนี้แต่งเต็มทั้งภายในภายนอกเรื่องของความแรงก็บอกเลยว่าก็ไม่ได้แรงมากไปกว่าเอ่อรถที่ประมูลไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเราก็อยากให้มันมีความเท่าเทียมกันแค่ต่างกันแค่ตัว body
เสียง
ภายในภายนอกเท่านั้นนะครับ
เสียงไม่ดุเลยคุณแจ็ค
อ่ะครับครับผมใจเย็นนะครับ
ไม่ดูเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราจะเริ่มที่หนึ่งร้อยบาท โอ ซี นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะฮะขับๆนะฮะสนุกสนุกเอาไป
บิดทีเท่าไหร่ครับบิดทีละเท่าไหร่ครับ
บิด เอ่อบิดทีละเท่าไหร่ดีอยากได้เท่าไหร่
ห้าสิบพอครับห้าสิบ
ห้าสิบกว่าจะจบก็โอ้ตาย
เอาเอาเอา
คันละคันละร้อยคันละ
ร้อย
ร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งเลย
อ่าหนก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 
เมฆสองร้อยครับเมฆสามร้อย
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดรู้สึกมันมันไม่จบสักทีผมจะต้องใส่เพิ่มเป็นห้าร้อยหรือไม่ก็พันนะครับโอเคไหม
ได้มา
อ่ะเริ่มที่ห้าร้อยโอเคะ
อ่
เมฆหกร้อยครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับคุณเมฆครับใจเย็นครับ
เอาไปเลย
โซแซโซแซหกร้อยห้าสิบครับ
ใจเย็นครับใจเย็นยังยังไม่เริ่มครับอ่ะพร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกคน
เพิ่มทีละร้อยไม่ใช่เหรอครับ
บิดทีละห้าร้อยนะครับบิดทีละห้าร้อยเดี๋ยว
ใช่ไหม
สตาร์ทที่ห้าร้อยละกันสตาร์ทห้าร้อย bid ที่ห้าร้อยจะได้ลงตัวนะครับจะได้จะได้ไม่มีพิเศษนะครับผมคราวนี้เริ่มนะครับสามสองหนึ่งเริ่มครับห้าร้อย
พันห้าครับเมฆสองพันครับ
เออขอขออนุญาตจะปั่นนะฮะ
ไม่ครับ
ขออนุญาต
จริงครับ
ใจใจเย็นครับให้เขาได้พูดก่อนครับ
โอเคครับผม
ใจเย็นครับคุณใจเย็น
เมฆเมฆหนึ่งพันครับ
อ่าเมฆหนึ่งพัน
ป้องพันห้าครับ
ป้องพันห้าครับ
สองพันครับ
อ่าเมฆสองพันใครใครสองพันห้าครับย้ำนะครับนี่ไม่ใช่ถาวรนะใจเย็นไม่ต้องสู้กันเดือดนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับ
มีแลมโบอีกนะมีแลมโบข้างหลังอีก
เออมีแลมโบนะครับอันนี้เป็นรายเดือนนะครับเป็นรายเดือนนะครับอ่าใครตอนนี้อยู่สองสองสองพันห้าใครครับอยู่ที่ใครครับ
คิวปิดสามพันครับ
ผมครับเมฆ
คิวคิวปิดสามพันครับ
สามพันห้าเมฆครับ
สามพันห้าเมฆครับ
สู้ราคาไม่ไหววะ
อันอันนี้ซื้อจริงหรือปั่นครับเนี่ยโดนใบได้เลยครับเนี่ย
ใบคืออะไรครับใบกระท่อมครับ
ใช่ครับใบกระท่อมครับ
โอเคครับ
อ่า
สามพันห้าครับ
อ่าสามพันห้าคุณเมธครับครั้งที่หนึ่งครับสามพันห้าคุณเมธครั้งที่สองครับสามพันห้าเมธครั้งที่จบหรือไม่ครับสำหรับ โอ ซี นะครับ
โอ้ยมึงก็นับเร็วๆดิ
โอเคครับเผื่อเขาแบบนี้ฮะครั้งที่สามพันห้าครับครั้งที่สามครับเป้งเป้งเย้
ไม่สนิทบิดหมดครับไม่สนิทบิดหมด
ก็ได้ครับอ่าเชิญเชิญเอาเอาลงเลยครับอ่า
ครับผมขอขับนะครับขออนุญาตขับนะครับ
ได้ครับได้ครับ
จ่ายตังค์ก่อนค่ะ
เดี๋ยวพี่ขับเองเจ๊เจ๊ลง
เอาไปเอาใจครับใจ
พูดว่าเมื่อกี้
ช่วยประมูลมา
อ๋อเข้าสภาผมก็ตกใจว่าเป็นประชาชน
ขั้นต่อไปอันนี้รอเก็บเก็บเงินไปซื้ออีโวถาวรกันใช่ไหมครับเนี่ยดูทรงแต่ละคน
Ready and gentlemen
ไปแลมโบได้ไหมครับ
ไอซีไอซีไอ
เจ๊ขับรถพังหมดแล้วเจ๊ตายแล้ว
เชด
ลัมโบกิรินะครับคันนี้
ใช่มันเหยียบ
โอ ซีหรือ ไอ ซี ครับ
เหยียบสามถึง
อันนี้ โอ ซี ครับสองคันครับสองคันมีสองคัน โอ ซี นะครับอ่าตอนแรกเราจะใส่สามคันแต่ว่าว่าไงครับ
อันนี้รุ่นเลยครับคุณแจ็คอันนี้รุ่นเลยครับ
อันนี้เป็นตัว Lamborghini นะครับกระกกินนี่นะครับอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบขีดสี่ครับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ภายในก็แบบสมจริงนะครับ ทุกอย่างคือเป็นโมเดลที่เราสั่งมานะครับ คือแค่สั่งมาก็เอ่อโมตัวโมเดลก็ สามพัน โอ ซี แล้วครับอ่าใช่สั่งทำมานะครับ
ว้าว
อ่าขอบคุณมากครับ โอเค ส่วนในเรื่องของความแรงนะครับ ก็อยู่พอๆกับ Ferrari เลยนะครับ ก็มีการยึดติดเกาะถนนขับง่าย แล้วก็เป็นรถที่สวยงามนะครับ ไว้โชว์นะครับอ่าไว้ตั้งโชว์ไว้ขับแบบเล่น story ก็ได้จกปูนก็ได้ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เงินจริงนะครับ โอ ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ อันนี้ย้ำนะครับ ไม่ใช่ถาวรนะ อยู่ได้ สามสิบ วันนะครับ ระยะ สามสิบ วันหมดไปก็หายนะครับ เริ่มที่ ห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ บิดครั้งละ ห้าร้อย นะครับ
ขออนุญาตลงหน่อยนะครับ
คุณเมฆเชิญลงได้ครับ อย่าอย่าอย่าปวดนะครับ ไม่งั้นทางอาจจะโดน อาร์ พี จี ได้นะครับ โอเคครับ
หนึ่งพันครับ
อ่านะครับ อันนี้อันนี้อาจารย์ยังครับยังไม่เริ่มครับ อันนี้เป็นลองคันสุดท้ายแล้วนะ จะทำอะไรรีบทำนะครับลองคันสุดท้ายคันต่อไปคันสุดท้ายก็จะเป็นอีโมนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อ่านะครับ เริ่มนะครับสามสองหนึ่งเริ่มครับผมเมเจอร์หนึ่งพันครับผมคันที่หนึ่งครับ
เมฆพันห้าครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ป้องสองพันครับ
ป้องสองพันครั้งที่หนึ่งครับ
สองพันแล้วเหรอ
ใครใครใครสองพันห้านะครับ
ไม่มีตังค์ไปดีกว่า
ชื่อชื่ออะไรครับขอไม่ได้ยินครับ
แต้มครับแต้มครับแต้ม
เดี๋ยวสามพันครับ
แต้มสองพันห้า
ผมมากับใครวะ
นะครับ
มันก็เสือส่งอยู่ไหมเนี่ย
ครับเขียวสามพันนะครับ
มาร์คสามพันห้า
เดี๋ยวฟังฝั่งนี้ให้เดี๋ยวฟังฝั่งนี้ให้
เขียวเขียวสามพันนะครับเขียวสามพันครั้งที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวฟังฝั่งนี้ให้
เกสสามพันห้าค่ะ
เกสสามพันห้าครับ
เกสสามพันห้าครับเกสสามพันห้าครั้งที่หนึ่งครับ
มาร์คสี่พัน
เกสสามพันห้า
สี่พันครับมาร์คสี่พัน
มาร์คสี่พันครั้งที่หนึ่งครับ
ป้าสามสิบวันปะ
สี่พันแล้วนะครับมาร์คสี่พันครั้งที่หนึ่งครับ
ไม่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 
มาร์คสี่พันครั้งที่สองครับ
เกสสี่พันห้าค่ะ
เกสสี่พันห้าครั้งที่หนึ่งครับผมขอย้ำนะครับมันเป็นรถรายวันไม่รายเดือนนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับไม่ต้องไม่ต้องสู้กันเดือดมากนะครับสี่พันห้าครั้งที่หนึ่งเกสนะครับ
มาห้าพัน
มาบอกห้าพันครับมาบอกห้าพัน
มาร์คห้าพันครับมาร์คห้าพันครั้งที่หนึ่งครับ
ลางรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ
มาร์คห้าพันครั้งที่สองครับผม
เยอะจัดห้าพัน
และแล้วก็ถึงมาร์คห้าพันครั้งที่
ไม่พอเหรอ
ที่มีใครได้มากกว่านี้ไหมครับครั้งที่สามครับปิ๊งปิ๊งจบไปครับจบไปครับ
เย้ดูไบดูไบ
อาชาห้าร้อยลูก
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับมา
ครับ
กระชาห้าร้อยลูกแรกรถสามสิบบาท
เออทำไมกูไม่ไปเติมกาชาไว้เฮียเอ้ย สามพันห้า
อีกแล้วนะ
อะไร
สุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนทุกแก๊งต้องอยากได้สำหรับ
จอดหน้าสภา
ถาวรเป็นรถมอดด้วย
ลองขับด้วย
ถาวรด้วยโอ้โหบอกเลยคันนี้นี่จูนมาอย่างดีนะครับ
สองกว่าแล้วก็
ผมว่าแก่งเราต้องได้วะ
โอเคโอเค
เพราะว่าเองเขาบอกแววๆมาแก่งมาเก่ง เก้า เอ็ม เลย
นะ
ค่ะ
เอาละครับคันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเก็บเป็นรอคันนี้ใช่ไหมล่ะ รู้กันอยู่รู้กันอยู่
ตุดเทามั้งไม่แน่ใจวะ แต่ก็สวยเหมือนกันนะ
ผมผมมี
อ่าเชิญเชิญเอาลงด้วยครับคุณผู้หญิงครับได้ไหมครับ
แป๊บนึงค่ะ
ขับได้ไหมขับได้ไหม
แป๊บนึงค่ะ
พี่เมฆมีสอง
อีเดียนอีเดียนน่าจะตัวใหญ่เกินนะคะเฮีย
นี่ไง
หก
เอ้า
ของลุงอ้วนไม่รู้อ่ะ
ลอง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 
สัตว์มันเป็นเฮียอะไรเด็กอีดอก
ใช่ใช่ อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ราคา
กำลังเข้าน่าจะกำลัง
โอ้ปีเตอร์
เข้า
แต่คันนี้สวยนะ คันนี้สวยนะ
คุณแจ็คได้ยินผมปะ
อ่าได้ยินครับ เออ
รอรอรอ
บอกเลยโคตรแรงอ่ะ
คันนี้เอาปะ
แรงจริงแรงจริง
พี่พอพี่พอสู้หมดตัว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิมพ์ข้อความไป
มีมีอะไรซื้อ
เออโอเคโอเคมามามาพร้อมนะครับทุกคนคันนี้ผมว่าทุกแก๊งถ้าได้ไปอันนี้มันถาวรเลยนะครับคันนี้ได้ไปได้ยิ้มแฉ่งกันเลยนะครับ แต่ละคน เรามาดูซิว่าถาวรที่จะสู้กันเดือดหรือไม่
เด็ดจัดเลย
ไม่ของพี่เท่าไหร่เอาแค่ของพี่อ่ะ
พี่มีสองกว่า แล้วก็มีของลุงของของลุงอ้วน
อนุญาตรอสรรพคุณนิดนึงนะครับผมขออนุญาตรอสรรพคุณให้แป๊บนึงนะครับ
ของผมอีก
เพราะผมก็จำไม่ค่อยได้
ของสภาอีกหนึ่งจุดหก ได้
ฮัลโหลพี่ไม่ผมไม่ผมดีไหมพี่ไม่ไม่ผมอ่ะ
ใจเย็นนะครับพิตตี้
ไม่ไม่ผมช็อตไหมพี่
สุดยอดครับคันนี้เลี้ยวง่าย
เอ่อพี่พี่พี่ประมูลเลยนะ
โอ้โหพุ่งมากครับคันนี้
โคตรพุ่ง
เอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอโทษครับโอ้โหมันมันแรงมันแรงมาก
ไม่ผมช็อตไหม
คันนี้ อันนี้บอกเลยสองร้อยหกสิบนะครับจำได้เคยไป test drive เมื่อวานแล้วนะครับ
แรงขนาดนี้ต้องยี่สิบล้าน
อ่าแน่นอนคันนี้ขอแบบใส่เลยแล้วกันนะขอใส่ที่ล้านหนึ่งเลยแล้วกัน
รู้เลยรู้เลย
ล้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประมูลนะครับสำหรับมิซูบิชิมิซูบิชิอีโวนะครับ
มีอยู่เรามีอยู่แค่ยี่สิบล้านเองไม่ไหวหรอก
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งพูดแซ่นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มต้นที่ล้านหนึ่งนะครับปิดทีละ ทีละเอาเอาทีละเท่าไหร่ดีอยากได้เท่าไหร่ครับแสนนึงนะ
ครับห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนเลยครับ
ห้าแสนครับห้าแสนครับ
เอาดี
เอาแสนสนุกสนุกอ่ะ
อ่าเอาห้าแสนก็ได้
ปะบอกเลย
ห้าแสน
คันนี้แม่งเดือดแน่นอนปะ
เริ่มเริ่มต้นที่ห้าแสนบิดทีละห้าแสนนะครับเริ่มเลยนะครับ
เดือดแน่นอนเลยทุกคน
โวคันนี้ถาวรนะครับสามสองหนึ่งเริ่มครับผมถาวรครับคันนี้
บิลลี่ล้านห้าครับ
อ่ะบิลลี่ล้านห้าครับ บาสสองล้านครับ
บิลลี่บิลลี่สองล้านห้าครับ
บิลลี่สองล้านห้าครับ
สามล้าน
สามล้านครับ บาสสี่ล้านครับ
สามอยู่ครับสามอยู่
อ๋อบาสบาสสามล้านครับโทษทีครับเชียเดือดจริงครับโอ้โหถาวรนี่ เอาเอา โอ ซี ถาวรสักคันไหมครับเดี๋ยวหา หยอกครับหยอกหยอก
ครับ
เอาเอา
พี่พี่ครับได้ยินเสียงผมไหมครับ
ตอนนี้
ได้ได้ยินครับได้ยินได้ยินครับ
มีตัง
ยังยังสามอยู่สามอยู่
นับหน่อยครับ
บาสบาสโทษทีครับบาสสามล้านครั้งที่หนึ่งครับ บาสสามล้านครั้งที่หนึ่งครับผม
บิลลี่สามล้านห้าครับ
บิลลี่สามล้านห้าครั้งที่สอง
ครับ
บาสสามล้านครั้งที่หนึ่งครับ
สี่ล้านครับ
บาสสี่ล้านครั้งที่หนึ่งครับ
เข้าไปสี่ล้านแล้วอ่ะ
อะไรครับเนี่ยคุณบาส
โอ้โห
บาสสี่ล้านครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ
ทำงานอะไร
บาสสี่ล้านครั้งที่
เอ็กตาเวียสี่ล้านห้าครับ
ห้าล้านครับ
บาสห้าล้านครั้งที่หนึ่งครับ
เอ็กตาเวียสี่ล้านห้าครับ
เอ็กตาเวียสี่อ่าตอนนี้ไปที่ห้าล้านแล้วครับคุณบาสนะครับสำหรับเอ็กตาเวียครับ
ไม่ได้วะ
ตอนนี้ลงไปห้าล้านแล้วครับ
สิบล้านเดี๋ยวกูพูดเต็มเลยเนี่ย
บาสห้าล้านครั้งที่หนึ่งครับ
มีตังค์นะเนี่ย
ห้าล้านแล้วนะครับ
ห้าล้านห้าครับ
หกล้านไปเลยหกล้านไปเลย
เอ็กตาเวียห้าล้าน เอ็กตาเวียห้าล้านห้าครั้งที่หนึ่งครับ
หกล้านครับ
แม่งแพง
บาสหกล้านครั้งที่หนึ่งครับ
คนแพงอ่ะ
เอ็กตาเวียหกล้านห้าครับ
แพงจัด
เอ็กตาเวียหกล้านห้าครั้งที่หนึ่งครับ
สภาต้องเก็บเงินละ
รวมเงินกันได้ครับรวมเงินกันได้ครับบอกเลยคันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่ถาวรแล้วก็ดีใช้คุ้มนะฮะ เอ็กตาเวียหกล้านห้าครั้งที่สองครับ หกล้านห้านะครับ
แพงยิ่งเลย
ยังไงก็ต้องสิบคันเนี้ย
ผบเจ็ดล้านครับ
ผบไหนอะ
ผบจัดเอง
ผู้กำกับโจ้ป่ะครับ
ผู้กำกับโจ้เหรอ
ผู้กำกับโจ้ฟซ่าน
เขาปรับเยอะวะ
ผบตรครับลิตเติ้ลไอ
เขาปรับแบบ
อยู่อยู่ไหนครับ
แต่ผมมีตังค์นี่ผมพูดเลยครบสิบล้าน
หัว เกียนอ่ะเห็นปะ
เอ่อ
ยกมือเยอะนะ
อู้เลยบอกเลยสิบล้าน
โอเคครับปั๊บปั๊บปั๊บนึงนะฮะอ่าเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เจ็ดล้านครับ
เอาดี
ครับ
อ่ะผบตรเจ็ดล้านครั้งที่หนึ่งครับ
ครับ
ตำรวจคนรวย
หมดแล้ว
เออรวยมาก
โอ้โหทุบมาข้าวมาแกงครับทุบมาข้าวมาแกง
อันนี้อันนี้ตลอนี่ เป็นรวยนะครับ
หมดเนื้อหมดตัวแล้วครับ
ทุบมาข้าวมาแกงครับแค่นั้นแหละ
ตลอฟาร์มไปครับเนี่ยเจ็ดล้านเนี่ย อ่ะครับผบตรครับหัวหน้าผบครั้งที่สองครับอันนี้รวมเงินรวมเงิน
เฮ้ยนับดีนับดีจะดีล้านไหมอ่ะ
ครับครับไม่ไม่ยืนนะครับ
ครับนับ
ผบตรเจ็ดล้านครั้งที่สองจุดห้า
เฮ้ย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 อย่าเล่นดีอย่าเล่นดี นับเร็ว
ผบตร
ตะครบเอาดิตะครบ
เจ็ดล้าน
ตะครบแล้วต้องเอา
สองจุดแปดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะสองจุดแปดเพื่อ
โอ้โหถ้าเขา
มีเงินเอาเลยนะ
คุณไม่แพ้
ทีครับ
รถมันจะเป็นของคุณนะคุณไม่ต้องกลัวเข้าใจเปล่า
สักทีเถอะครับสักที
ผบตรเจ็ดล้านครั้งที่
สองจุดเก้า
ถ้าสองจุดเก้าใครมีมีดฝากแทงหน่อยครับ
สามครับผมจบครับเย้
เย้
จบเลย
คนโกงประชาชนคนโกงประชาชน
ตำรวจทำร้ายประชาชนดู
ปล่อยเช่าวันละห้าพันครับปล่อยเช่าวันละ
ไปละเตรียมกลับกันหมดละ อู้ อู้หน่วงหน่วงหน่วงจัดอะบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอยกลับที่หลังวะ พอผมอ่านไม่ไหวอะ อือดูดิดูดิ แต่ดีแม่ง ปั๊บผมปั๊บปั๊บปั๊บตามเอา พอไหวพอไหว หน่วงหน่วงจัดหน่วงจัดเลย หายแล้ว ก็จะหน่วงตอนที่วิ่งตอนอะไรนี่แหละอ้าวคนนั้นคือรถไม่ได้วะ จี เอฟ มา ผมมากับใครวะเนี่ยไอ้เสือที่สมมันอยู่ไหนวะ ใช่ไหม เราดูกัน ต้องรับมันกลับอีก แล้วหมอรองเยอะ กลับแม่งตรงนี้แม่งเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเป็นการประมูลรถเนาะใครถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ติดตามด้วยก็ดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ